นิทานสอนใจ ต้นไม้กับผีเสื้อน้อย ต้นไม้ต้นหนึ่ง เกิดอยู่ในทุ่งหญ้าอันเขียวขจี มันออกดอกและใบสวยงาม เหล่าแมลง ผึ้ง และสัตว์ต่างๆ มักจะมาอิงอาศัยกับต้นไม้ต้นนี้ วันหนึ่ง มีผีเสื้อน้อยบินผ่านมา และได้ถามกับต้นไม้ว่า เธอรู้สึกเหงาบ้างไหม ที่ยืนลำต้นอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าอันโดดเดี่ยวและอ้างว้าง ไม่หรอก ต้นไม้ตอบ ฉันรู้สึกสบาย ที่นี่อากาศปลอดโปร่ง ฉันมีพวกเธอเป็นเพื่อนไง ฉันไม่เหงาหรอก ฉันมีสายลม และเหล่าแมลง เหล่าสัตว์ แวะมาเยี่ยมเยือนฉันเสมอ ฉันรู้สึกดีใจที่ฉันมีเพื่อน ฉันไม่เหงาหรอก ฉันชอบบินมาหาเธอ มาดูดกินเกสรดอกไม้ของเธอ ทำให้ฉันรู้สึกอิ่มและสบาย ผีเสื้อน้อยกล่าว เมื่อเข้าสู่หน้าแล้ง อาหารเริ่มหายากขึ้น วันหนึ่ง มีเหล่าตั๊กแตนฝูงใหญ่ บินอพยพมา ผ่านมาเห็นต้นไม้ต้นนี้ มีดอกและใบสวยงาม พวกมันจึงบินลงมารุมกินใบและดอกจนหมดสิ้น ต้นไม้รู้สึกเจ็บปวดและเสียใจมาก ที่ใบและดอกถูกกัดกินจนหมด แต่ต้นไม้กลับไม่ได้โกรธเคืองเหล่าตั๊กแตนแต่อย่างใด คืนนั้นอากาศหนาวเย็นมาก ต้นไม้รู้สึกหนาวเหน็บไปทั้งลำต้น เพราะไม่มีใบคอยปกคลุมลำต้นอีกแล้ว ต้นไม้ต้องทนหนาวยามค่ำคืนจนกว่าจะถึงรุ่งอรุณของวันใหม่ รุ่งเช้าเหล่าสรรพสัตว์ที่เคยอิงอาศัยต้นไม้ได้ผ่านมาเห็นและต่างหัวเราะเยาะ นี่คือต้นไม้ที่มันเคยพักพิงหรือ ทำไมตอนนี้โกลนไปทั้งต้น ไม่มีทั้งใบและดอกให้ชื่นชม พักพิงอีกต่อไป จงอย่าเสียใจไปเลย เสียงเล็กๆเอ่ยขึ้น ต้นไม้หันไปมอง ผีเสื้อน้อยบินเข้ามาหาและปลอบใจต้นไม้ ถึงอย่างไรฉันก็เป็นเพื่อนเธอ ฉันยังมองและจำเธอได้ แม้เธอจะไม่มีใบและดอกที่สวยงาม เธอยังเป็นต้นไม้ที่ฉันรู้จัก และฉันถือว่าเธอเป็นเพื่อนที่ดีของฉัน ผีเสื้อน้อยจึงบินไปบอกเมฆฝนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมฆฝนเห็นใจต้นไม้มาก จึงเคลื่อนตัวมาหาต้นไม้ และได้ทำให้ฝนตกลงมา ทำให้ต้นไม้มีความชุ่มฉ่ำ และน้ำของฝนได้ซึมลงดิน ทำให้ต้นไม้เจริญงอกงาม มีใบเขียวขจีกลับคืนมาอีกครั้ง และเมื่อฤดูร้อนมาถึง เจ้าผีเสื้อน้อยก็แวะมาหาต้นไม้อีกครั้ง คราวนี้ได้บินไปบอกพระอาทิตย์ พระอาทิตย์จึงส่องแสงอ่อนๆลงมา ทำให้ต้นไม้ผลิดอกออกผลอันสวยงาม ผีเสื้อน้อยบินลงมาเกาะที่ใบอ่อนๆของต้นไม้ แล้วพูดว่า ฉันดีใจที่เธอกลับมาสวยงามดังเดิม ต้นไม้ตอบว่า ฉันขอบใจเธอมาก ที่เธอดูแลเอาใจใส่ฉันอย่างดี จนฉันสามารถกลับมาสวยงามเหมือนเดิม ไม่เป็นไรหรอก ฉันเป็นเพื่อนกับเธอ เพื่อนต้องดูแลซึ่งกันและกัน ยามสุขและทุกข์ เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเมื่อมองเห็นความงามของต้นไม้ก็ต่างเดินเข้ามาเพื่อขอพักพิงอาศัยตามเดิม ซึ่งต้นไม้ก็ไม่ได้โกรธเคืองและพร้อมที่จะให้เหล่าสัตว์เข้ามาพักพิงเป็นเพื่อนอีกครั้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเป็นผู้ให้ย่อมได้รับสิ่งที่ดีตอบแทน การผูกมิตรกับผู้อื่นคือการมีเพื่อนแท้ซึ่งดูแลกันและกันตลอดไป